ซนฮึงมิน มั่นใจว่าตัวเองคือตำนานของท็อตแนมฮอตสเปอร์ หลังเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ คว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกมาครองได้สำเร็จ เบรนแนนจอห์นสัน ยิงให้ไก่เดือยทองขึ้นนำช่วงท้ายครึ่งแรก จากนั้นดาวเตะทีมชาติเกาหลีใต้ถูกส่งลงสนามช่วงครึ่งเวลาหลังนาที หกสิบเจ็ด และสุดท้ายก็สามารถรักษาสกอร์เอาไว้จนจบเกม ทั้งนี้นอกจากจะเป็นแชมป์แรกของสเปอร์สนับตั้งแต่ได้ลีกคัพเมื่อปี สองพันแปด แล้ว ยังนับเป็นแชมป์ระดับสโมสร รายการแรกในอาชีพของแข้งวัย สามสิบสอง ปี พูดได้เลยว่าตอนนี้ผมคือตำนานสโมสร สิบเจ็ด ปีที่สโมสรแห่งนี้ไม่เคยมีใครทำสำเร็จ วันนี้เราทำได้แล้ว ดังนั้นคงบอกได้แล้วว่าผมคือตำนานสเปอร์ส มันคือสิ่งที่ผมฝันมาตลอด และวันนี้เกิดขึ้นจริง ผมกำลังเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก ตลอดซีซั่นทีมเจอช่วงยากลำบากหลายครั้ง แต่พวกเราในฐานะผู้เล่นยังรวมใจกันอยู่เสมอ ผมรู้สึกถึงความกดดันในการเป็นแชมป์ ผมต้องการมันสุดๆ ผมฝันถึงคืนนี้มาตลอดสัปดาห์ ในที่สุดมันก็เกิดขึ้น ตอนนี้ผมหลับได้อย่างสบายแล้ว ซนกล่าว ภาพจาก Facebook ท็อตแนมฮอตสเปอร์
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN